Just thinking about you me the love you คนน่ารักและใจร้ายใครต่อใครก็พูดอยู่แบบอะไรประมาณนั้น
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอยดาประมวลการเลขที่ 39 ม.3/6 ค่ะ วันนี้จะมาทำไก่ต้มน้ำปลาค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ มีปีกไก่ ซีอิ๊วแดง ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกไทยค่ะ ตะไคร้ รากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ มีดังนี้ค่ะ เปิดไฟตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็นำไก่ใส่จัดลงไปในกระทะค่ะ จากนั้นใส่รากผักชี ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมลงไปในกระทะค่ะ ใส่น้ำปลาตามลงไป2ช้อนค่ะ จากนั้นใส่ซีอิ๊วแดงลงไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมประมาณ2ช้อนค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตามลงไปค่ะ ปิดฝารอประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ น้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วค่ะ มาลองให้พ่อชิมกันค่ะ
ปิดปากครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ